เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่านักฟุตบอลที่มีเงินเดือนจากค่าตัวและค่าเหนื่อยมหาศาลนั้น พวกเขาเอาเงินไปทำอะไรกัน แน่นอนว่าคำตอบแรกๆที่ทุกคนนึกถึงนะคะ ต้องเป็นเรื่องของการลงทุน ใช่ค่ะ การลงทุนเป็นอีกวิธีที่ฉลาด และนักฟุตบอลหลายคนนะคะ ก็ได้ไปลงทุนเปิดร้านอาหาร ซึ่งเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองค่ะ เพราะเราจะพาทุกคนไปชม ห้า นักฟุตบอลทั้งอดีตและปัจจุบันที่มีร้านอาหารเป็นของตัวเอง ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีใครบ้าง คนแรกค่ะ ริโอ เฟอร์ดินานด์ ตำนานนักเตะของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเลือกที่จะเปิดร้านอาหารในอังกฤษเป็นร้านอาหารอิตาเลียน แน่นอนว่าร้านอาหารของเฟอร์ดินานด์นั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองหลวงอย่างลอนดอน แต่ตั้งอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ เมืองที่เขาเคยอาศัยสมัยค้าแข้งมานานกว่า สิบ ปี นอกจากนี้ค่ะ แม้แต่ชื่อร้านนะคะ เขาก็ยังคงความยูไนเต็ดเอาไว้ เพราะตำนานผู้นี้ยังได้ตั้งชื่อร้านว่ารอสโซเป็นภาษาอิตาลีที่แปลว่าสีแดงอีกด้วย ต่อมาค่ะ วิลเลียนและดาวิดหลุย ถึงแม้นักเตะทั้งสองคนนี้นะคะ จะย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกและไปเล่นในลีกอื่นแล้ว แต่วิลเลียนและดาวิดหลุยนั้นได้เปิดร้านอาหารร่วมกันที่ลอนดอน พวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะคะ และยังคงเป็นเพื่อนร่วมทีมกันทั้งที่เชลซี อาร์เซนอล และทีมชาติบราซิลอีกด้วย ส่วนร้านอาหารที่พวกเขาเปิดนั้นกลับไม่ใช่ร้านอาหารบราซิเลียนนะคะ แต่เป็นร้านอาหารอิตาเลียนอีกเช่นเคยค่ะ คนที่สามค่ะ คริสเตียโน โรนัลโด อย่างที่รู้กันนะคะว่าโรนัลโดนั้นมีธุรกิจหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นคลินิกปลูกผม โรงแรม และหนึ่งในนั้นก็คือธุรกิจร้านอาหารค่ะ โดยร้านอาหารของโรนัลโดนั้นมีชื่อว่า ซี อาร์ Corner Bar and Bistro เป็นร้านอาหารโปรตุเกสและเป็นบาร์ค่ะ ส่วนที่ตั้งนั้นก็ไม่ใช่ที่ไหนค่ะ เพราะร้านอาหารแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ด้านในโรงแรม Pestana ซี อาร์ เซเว่น Hotel ในกรุงลิสบอนโปรตุเกส ซึ่งโรงแรมแห่งนี้นะคะ ก็เป็นของเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ นอกจากนี้นะคะ โรนัลโดยังมีร้านอาหารที่เปิดร่วมกับนักเทนนิสชื่อดังอย่างราฟาเอลนาดาลและโพกาซอนแห่งวงการ เอ็น บี เอ อีกด้วย คนที่สี่ค่ะ เจมส์โรดริเกส นักเตะที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่ในลีกของกาตาร์ เขาเคยค้าแข้งกับหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปอร์โต โมนาโก เรอัลมาดริด เอเวอร์ตัน แถมยังเคยถูกปล่อยยืมให้กับบาเยิร์นอีกด้วย และเมืองที่แข้งรายนี้ถูกใจที่สุดนะคะ ก็คือปอร์โตประเทศโปรตุเกส จนถึงกับต้องตั้งหลักปักฐานลงธุรกิจไว้ที่นั่นเลยทีเดียว เจมส์โรดริเกสนะคะ ได้เปิดร้านอาหารในเมืองปอร์โต ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ ตัวร้านนั้นตั้งอยู่ริมทะเลมีชื่อว่าเลกาดาเพเมล่าวอเตอร์ฟรอนต์ส่วนธีมของอาหารนั้นก็จะเน้นไปทางซีฟู้ดตามบรรยากาศร้านเลยค่ะ และคนสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือเลโอเนลเมสซี่นั่นเอง เมสซี่นะคะได้เปิดร้านอาหารร่วมกับพี่ชายและน้องสาวของเขา ร้านอาหารแห่งนี้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปน มีชื่อร้านว่า The Bella Vista del Jardín del Norte ซึ่งเป็นชื่อร้านที่เมสซี่ตั้งให้ โดยมีความหมายว่าวิวอันงดงามของสวนในตอนเหนือ ซึ่งแรงบันดาลใจของชื่อและธีมร้านนั้นมาจากเมืองโรซาซิโอบ้านเกิดของเขาในอาร์เจนตินา ทำให้ร้านนะคะตกแต่งไปในธีมสวนที่มีดอกไม้ แถมยังมีมุมดูฟุตบอลอีกด้วย และนี่ก็คือ ห้า นักฟุตบอลที่มีธุรกิจร้านอาหารเป็นของตัวเอง ความจริงแล้วยังมีแข้งดังอีกหลายคนเลยนะคะ ที่มีธุรกิจร้านอาหารเป็นของตัวเองเช่นเดียวกัน หากเรามีโอกาสนะคะ จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ